สิบสองปีหญิงนะครับน่าจะเป็น
ช่องวิ่งที่สามนาตาวช่องวิ่งที่สี่จำปวง
เดี๋ยวผมเพิ่งหลานสาวผมอยู่
ช่องวิ่งที่ห้าวนาสวรรค์และช่องวิ่งที่หกไพพัฒนา
หลานสาวประมาณสิบสองปีนะครับโรงเรียนวนาตาวพี่น้อง บ่น่าแม่นคนนี่
การเช็คความพร้อม
แปดสิบเมตรสิบสองปีหญิงพี่น้อง ถ่าย กีตาร์ลงบังนะครับ เข้าไปเบิ่ง เคยเข้าไปเบิ่งใน YouTube เอามาแล้วพี่น้อง
ปล่อยตัวไปแล้วครับแปดสิบเมตรสิบสองปียิงไปแล้ววนา วนาเฮ้ย
แปดแปดสิบเมตรสิบสองปีหญิงอุ้ยตัวตัวเล็กๆนี่ครับ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
<laughs> ตัวน้อยๆนี่ครับ
เร็ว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  เฮ้ย
โอ้ได้ได้ที่สองครับว่านาสวรรค์นะครับนะตัวเล็กๆเล็กนิดเดียว
เฮ้ยบังไฟขาเงาวะสัน ถ้าวนาขายาวกว่านี้คงจะชนะ
เออ อืม